เอ้ย เอา <laughs> ตะกี้ตัวกูไม่ได้หันหน้าเข้ากระจกเว้ยแล้วมันพุ่งเอาหน้าทิ่มพื้นเลย อ้าว กูไม่มา
หลุดอยู่ในมิติกระจกมั้ง
เออ โอ้ นี่ไง
อันนี้เป็นนายในห้าสิบปีข้างหน้า
โอ้โห มาแรงไปหน่อย หลับเลย โอ้ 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 ตกใจหมด
อ่ะกรอบกรอบ
ไม่เป็นไรนะพวก ฉันไม่เป็นไร
กรอบเสร็จแล้วตีหัว
เออ คง เหมือนเหมือนจะตรงข้ามกับตอนภาคสองนะ ตอนภาคสองนี่ <laughs> แทบฆ่ากัน
ธนูไม่ค่อยได้ใช้เลยนะช่วงนี้
เออ เอ้ย เอ้ย นม ไม่ได้เจอนาน คิดถึง นี่ <laughs> กูเตรียมโหดแล้ว ไปไหน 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 มานี่ก่อน เอ้ย อะไรขยับอ่ะ อ๋อ หนู
หนู
เตรียมหวดโนมแล้ว
แมปอะไรแล้วนะตอนนี้
น่าจะต้องตามโนมไป ตรงนี้มันก็ไปต่อไม่ได้นี่หว่า ก็ไอ้ด้านซ้ายดึงได้ป่าวะ ไอ้นั่นอะ เหมือนคนเดียวจะไม่ไหวครับเพื่อน โอ้โห น่ากลัวอยู่เด้อ เฮ้ยอ่าโอเค ถึงพอดี เป๊ะ จะเอาลงมาไง เฮ้ย เอาเรื่อง ไปไหนแล้ว
เอามาได้หน่อยดิน้อง
เอ้ย
น่ารักที่สุด
เอ้ย ตกใจหมด
สวัสดีกลับมาเข้าแมปบ้านแล้วนะครับบ้านแสนหวาน
เฮ้ย นึกว่าจะตาย ตกใจหมด
อ๋อยังมีชีวิตอยู่ฟิลส์
ฟิวอีเกล
เดซัน
ฟิวอีเกล ตรงนี้เหมือนจะไปได้เปล่าอ่ะ
ทางที่เรามาเนี่ย
เอาเหรอ
แค่มันตันเราเลยไปทางบนแทน
เราไปทางนั้นก่อนดีกว่าเนาะ
เราจะไปหานมก่อนหรือไปกระจกก่อน
นมมันเหมือนจะเป็นทางไปต่ออ่ะ อาใหญ่อะ
นี่ขออะไรเก็บเบ้า
ในช่วมอะ อาใหญ่อะ เฮ้ยนี่ดิเว้ย เนี่ย บนขวาเนี่ย ใครก็ไปยัดอยู่ตรงนั้นวะนะ
มีคนนั่งขี้อยู่
<laughs> ใช่เหรอ
มีเนี่ยตีอยู่เนี่ย
กูไม่น่า
นั่งขี้
กูไม่น่าใช่นะ เขาไม่น่า มันนิ่งไปอ่ะ
ตีเท้าไหม
เออ
ตีเท้ามันน่ะ
เออ เออ ถ้าตีอาจจะสะดุ้งก็ได้ เดี๋ยวของแบบนี้ปกติเขาแขวนเหรอ
น่าจะแขวนอยู่นะบ้านฮันเตอร์ป่ะเนี่ยน่าจะของมึงแล้วเพื่อน
<laughs> อาจจะต้อง เย่เย่เย่น้องดีใจ เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มัน คล้ายๆป่ะวะคล้ายๆคล้ายๆของภาคแรกเลย คล้ายๆไอ้ ด่านหนึ่งใน ดี แอล ซี ของภาคแรก เฮ้ยใครขยับ นี่เสียงอะ
ไม่มีไม่มีคิดไปเองอยู่ซาร่า
กูได้เสียงคนขยับอะ
ซาร่าคุณเราคิดไปเอง
<laughs> ขอให้มันเป็นงั้น นี่เสียงเหมือนแบบคนใส่เสื้อหนังอะ แล้วแบบเสื้อหนังมันขยับอะ
อาจจะเป็นชุดกูก็ได้นะ
หรอ อะไรก็ได้ขอแค่คนที่ใส่เสื้อหนังมันไม่ได้ถือปืนอะ
ถือหน้าไม้
อ่าไม่ได้แย่ไปกว่ากันเท่าไหร่นะ ตัวกูมันมองมึงอย่างเดียวเลยไปเอาโนมตามมาด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้ยไฟฉาย เก็บได้ไหม
เก็บไว้เก็บมันเลย
นั่นน่ะสิ
วางไม่ได้ด้วย นี่กูต้องเป็นคนสู้หุ่นเลย
ก็น่าจะใช่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ช่วยฉายดูฉายดูให้หน่อยดิ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ใช่นะอันอันนี้น่าจะเป็นเก้าอี้ช็อตไฟฟ้านะเพื่อนโอ้โหอย่างมืดต้องการไฟฉาย พี่ชายครับและอีกคนไม่มีไฟฉายนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเพื่อนกูว่าพื้นกระจกนี่มันแตกได้นะอันตรายนะ อย่าเข้าใกล้อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องทรมานอีกอันหนึ่งแน่เลยไม่ใช่เว้ยแต่ที่แน่ไอเด็กน่ะน่ากลัว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะสงสัยต้องการฟิล
จากร่มชูชีพกูกลายเป็นไฟฉาย
จริง โอเค แค่ test เฉยๆอยู่ก็เพลงขึ้น
นี่ไฟฉายอีกอันนึง
ฮะ รีบเลย
มีไฟฉายอีกอัน
กูรีบเลยเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
บวกกับจิมก็ต้องทุบด้วย
โอเค ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ ฮะอ๋อหรือหรือมึงต้องยิงตามด้านขวา สีดำมาเพื่อน
ยิงไม่ได้เกมไม่ได้ มึงลองทุบหน่อยสิ
รับทราบ ยิงสามกับสี่ โอเคแล้วก็สองกับสี่ แล้วก็สองกับสาม โอเค สำเร็จ เฮ้ย เราต้องช่วยกันนะเพื่อนชึบ เฮ้ย เสียงอะไรอะไอเสียงอะไรแตกอะไม่น่ากลัวเท่า ไม่น่ากลัวเท่าเสียงที่เหมือนมีอะไรสักอย่างขยับเลย สัตว์
มันเริ่มแล้วสินะ เกมแห่งห้องหุ่น
กูไม่ปิดไฟฉายแน่กูจะเปิดไว้ตลอดเลยครับแต่แสดงว่าเราต้องสลับกันเนี่ยบางคนเออเขาเรียกอะไรอะต้องเปิดไฟฉายคนหนึ่งต้องใช้อาวุธคนหนึ่งแน่เลยเพื่อนกูว่า อ่าฮะ น่าจะเป็น puzzle อะไรสักอย่าง น่าจะต้องช่วยกันนะเพื่อน หรือว่าเราต้องโดดตามลำดับวะ ใช่เปล่ายึบ โอเค ยึบ โอเค เออใช้ไฟฉายดูทิศทางก็ได้มั้งเนี่ยเออนี่ข้างหน้าถูกต้องเฮ้ยโอเค ก๊อปตรงกูด้านขวาได้ยินเสียงขยับเพื่อนเลย รีบมาด่วนเลยเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย กลัวไอ้พวกนี้ขยับมากอ่ะเพราะว่าโอ้โหนี่แค่คิดก็รู้สึกอันตรายแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าแบบถ้ากระจกแตกขึ้นมาเนี่ยกูไม่อยู่ละ
แต่ข้างในเป็นกระจกแตกนะ
เออกลัวอยู่เนี่ย
ฮะ
ก็
อ๋อ
เวนเดย์ตินไปทำอะไรข้างใน
ถูกขังเลย
เออไอเดี๋ยวข้างบนนี้ collective เปล่าอ่ะ
กูเข้าไปห้องเมื่อกี้แล้วมัน auto save
และและใครขำ
น่าจะมัน
เฮ้ยข้างบนนี้เหมือนไปได้เลยก๊อฟ มันเห็นนะเฮ้ยอะ
แต่ไปต่อไม่ได้
เออน่าจะเป็นทางกลับมากกว่ากูอะ แสดงว่าต้องมีสักประตูหนึ่งปิดแล้วก็บล็อกไม่ให้เราใครขำฟ็อกซี่เหรอ นี่กระโปรงของเจ๊แกนี่ ใช่ปะ มันน่าจะแค่คล้ายเนาะน่าจะคิดไปเองกระโปรงมันก็เหมือนเหมือนกัน อืมดังไปโน่นโอเควิ่งตรงๆได้เลยนะ เฮ้ย
ใกล้อยู่
เฮ้ย
แล้วไงต่อ
เสียงอะไรอะเสียงใครกดกดกดกรอนอะ น่าจะเกาะเชือกไว้เพื่อนกูอะ ต้องต้องโดดไปเกาะโซ่ ปีนขึ้นเหรอ
ไม่รู้อะ
ลองขึ้นไปก่อนก็ได้ เออเออวับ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 ลอยขึ้นเลยเท่เลยกูเป็นวิญญาณเลยเนี่ย เออ เรียบร้อยครับ
อะไรดังตุบ
I'm coming for ya
ข้างบนเจอ collectible
ไม่น่าตายก็ตาย
มันคิดอยู่ว่าจะให้กูปีนเชือกนี่ไปหรือเปล่าได้
คิดว่าใช่เป็นไปได้อยู่นะเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้นี่รูนี้รูนี้ตรงนี้มีรูเข้าไปยัง
ประตูไหน
รูประตูเนี่ย
ประตูไหน
ไม่ประตูซ้ายสุดเนี่ย
ยังเลย
อันเนี้ยโอ้โห โอ้โหโอ้ กูเข้าก่อนเลยแอบก่อนเลย เฮ้ยเอ้ยยืนยืนนิ่งๆในมุมก็เนียน คนอะไรเสียงใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหน
เนียนขนาดนั้นเลยวะ shit โอ้ยเนียนเกิน ไม่เปิดไฟฉายก็ไม่เห็น เฮ้ย
auto save แล้วเด้อ
โอ้ โหอย่างมืดเลยพี่ครับอันนี้เหมือนเป็นทางไปต่อเนาะไปดูฝั่งนู้นกันแล้วกัน
อ้าว
อ้าวแล้วเนี่ย
ไอ้ตะลุงนี่มัน มายันนี่เลยแหละ
มันดูเหมือนมันจะเป็นทางไปต่อหมดเลยเว้ย ห้องนี้เหมือนจะมีตุ๊กตานะ มีขวาน ปักอยู่ ตรงนี้มีเปียโน
ตั้งมานี่สิ มาห้องแรกเลย
ที่งงก็คือไอตัวกลไกด้านหลังเนี่ย ที่เหมือนเป็นฟันเฟืองอะแต่ที่แปลกก็คือทำไมบ้านไม้มีฟันเฟืองข้างหลังแปลกจัง
มันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ด้วย
ข้างบนมี ตรงทางแรกไปยังอ่ะ ตรงนี้เหมือนไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับ
งั้นไปทางแรกก่อนไหมเหมือนจะเป็นทางไปหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ collectible แล้วกูค่อนข้างเนียนอะ
<laughs> เสียงอะไรอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงไอ้นี่ปะโนมปะ
เออ
ลองเปิดไฟตรงนั้นได้ปะใช่ไฟหรือเปล่าวะ นี่ไงโนมจริงเลย ตาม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 เหมือนโนมวิ่งเข้าห้องซ้ายนะ นี่ไง ขอกอดหน่อย กว่าจะได้กอด
ทางของนายเป็นไงบ้างมีอะไรไหม
ก็แค่กอดเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่ตรงเนี้ยข้างบนอ่ะ
มีทางไปยาวๆเลย ทั้งเหนียวทั้งชื้น ที่นี่นี่เป็นที่อยู่ของแมงสาบจริงๆรีบไปกันเถอะเพื่อนกลัวมันโผล่มาใครดูรีบอร์นปะครับ
ทำไมเลย
มันมันชอบมีฉากแบบเนี้ย ฉากแบบ ยืนตัวโตอ่ะอยู่หน้าอยู่หน้าแสงไฟอ่ะเหมือนเหมือนรีบอร์นตอนโตแล้วอ่ะ
ไอ้นี่อ่ะความให้มันเนียน
เออโคนันก็มีมั้งถ้าจำไม่ผิด ฉากแบบนี้เงาดูโตแต่ที่จริงเป็นตัวเล็ก เอ้ยมีอะไรขอดูด้วย โอ้โห โอ้ยยังยังไม่ตายด้วยอ๋อแต่เป็นตุ๊กตาค่อยโล่งอกหน่อย
อ๋อเราต้องใช้ mechanic ตีซ้ำเหมือนด้วงอยู่นะ
แกรก นี่เสียงน้ำปะ ฝนนะ
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้บนเรือเหรอ
นั่นสิ ไม่น่าใช่นะ อย่างแรกคือมันมันไม่โคลงเคงไงมันก็เลยคือเลยคิดว่าไม่น่าใช่เรือแต่ว่ามันก็ปฏิเสธยากเนาะโครงสร้างมันดูใช่อ่ะ
อู้อบอุ่นอบอุ่น
ห้องเตาผิงเหรอ
ใช่
อย่าบอกนะว่าเราต้องหาอะไรโยนเข้าไปอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โยนถ่าน
อันเดียวพอ โอ้แดงก่ำแล้ว
เรือจริงๆแล้วมั้งเรือทรงแล้ว
เออ
แล้วกูไปไง
น่าจะไปได้แค่คนเดียวไม่ใช่ว่ามันเคลื่อนอัตโนมัติใช่ปะ อ๋อคนดึงแล้วมันก็เคลื่อนอัตโนมัติเนาะ
ใช่มีเชื้อเพลิงแล้ว
แป๊บนึงขอดูทางฝั่งนี้ก่อนเหมือนจะเป็น ห้องลับๆอะไม่น่าไม่ใช่ทางไปต่อนี่ไง collectible อุ้ยมาด้วยเหรอ
ตามมาดูตามมาดู
อะไรก็ได้ยกเว้นนั่น
เอ๊ะจะเกิดตรงไหนนะนายนะเกิดตรงนี้ก็เร็วดีนะ
<laughs> อุตส่าห์ทำทางมาให้เดินตรงๆ ไอ้ก๊อปปวดตีกูเหรอ
มันก็ต้องมีกันบ้างโดดพลาดอ่ะเข้าใจได้
ตายเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย
เข้าใจได้ว่าเพื่อนโดดพลาด
พลาดก็แมวแหละไอ้ขี้บล็อกไอ้สัตว์เลย
เราจะไม่ว่ากัน
เงยไปไหนแล้ว
ขึ้นมาข้างบนแล้วเราต้องแค่สองคนแหละเพื่อนลงมาตายเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ขอให้มึงเนี่ยดึงไม้แล้วมึงไหลลงมาเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเหี้ยกูขอโทษปากกูปากกูมีจอไอ้เหี้ย แม่งเลย
ไหลลงไปจริงด้วย
ไหลจริง
auto save แล้วนะบอกไว้ก่อน
อืมกลัวแล้วเนี่ย
เอ๊ะสวนสนุกมันเนี่ย
เออ
ธีมคานิวาล
เออก็รู้สึกอยู่เหมือนกันตั้งแต่ของที่เก็บอยู่ข้างในไอ้นี่แล้วข้างในบ้านมีแต่ของที่มันควรจะอยู่ในสวนสนุก
น่าจะไอ้เนี่ยเป็นเรือคานิวาล
เออเป็นไปได้เลย เฮ้ยจะบอกนะเราต้องไปเอากุญแจข้างในอ่ะกับเขาอ่ะ ตรงนี้มันก็ไม่น่าจะปีนได้แต่มันน่าจะต้องมาหาทางขึ้นตรงเนี้ยอ๋อก๊อปมือต้องยิง เฮ้ยโอ้โหจะหักแล้วเนี่ย ไอ้นี่กวนนะ ไอ้สัสให้กูดมตูดทีนึง หอมฉุยไอ้บ้านนี่มันต้องร่วงสักวันแน่เลยเนี่ย
ใช้ความคุณบอก
หนึ่ง เริ่มเริ่มเชื่อแล้วมันคือเรือเรือคานิวาล
ว้าว
โอ้ยเก้าอี้อะไรสูงขนาดนี้เก้าอี้เด็กเหรอ
อาจจะมีคนมานั่งหลังจากเราเข้ามาแล้วก็ได้นะ
อย่าเลย ถ้าจะนั่งทั้งทีนั่งตอนที่เราอยู่เถอะอย่านั่งตอนที่เราไม่อยู่เลยต้องแบบต้องบูทอ่ะ
พากูไปด้วย
เออนี่ดึงได้ดันดันเข้ามาดันเข้ามามันน่าจะต้องช่วยกันอะ
มัน ขุดไม่ได้
ใช่เหรอ อ๋อต้องเป็นแบบดันออก
อ๋อมันต้องดัด ไอ้ป้าเอ้ย
ไม่รู้คนเราก็ต้องมีไม่รู้กันบ้าง <laughs> บูท
ตามมึงละ
โอเคอันนี้ก็โต๊ะ ฮะ นั่นไม่ใช่เสียงเรา
ฮ่าจริงด้วย
โห โหเอางี้เลยพี่อย่าขยับตามเด้อ อย่าอะไรก็ได้ยกเว้นแบบอ่ะติดอะไรอะไรก็ได้ยกเว้นแบบไอ เอส ซี พี ที่แบบเราหันหลังปุ๊บถึงจะเอ้ยเรากระพริบตาถึงจะเคลื่อนไหวอ่ะ เฮ้ยใจเย็นเป็นไร อ๋อ อ๋อกูเป็นคนถือกุญแจลืม
กูกดเรียกจนได้ achievement
<laughs> ใช่เหรอมี achievement เรียกด้วยเหรอ
มันบอกว่าอะไรอะ เรียกเพื่อนจนครบครั้งที่กำหนดอะ
กี่ครั้งอะ
ไม่รู้กูกดรัวๆแล้วมึง
อะไรก็ได้ยกเว้นร่วงลงมาไม่อยากเผชิญหน้ากันไม่รู้หรอกว่ามันจะร่วงลงมาเมื่อไหร่แต่เราไปก่อน เฮ้ย ตะกี้เอาค้อนตีกำแพงแม่งดับเลยไฟเป็นไปได้ไงวะ เออ ก็กลัวเราอาจจะได้ไฟว่ะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวย อ้าว
ต้องตีหัว
ตะกี้ก็ตีหัวแตกแหละแต่ต้องแบบตีหัวแต่อย่าให้ตัวจับเราได้แน่เลยกูว่าโอ้โหหัวกับตัวทำงานแยกกันแต่แต่แต่หัวก็เป็นจุดอ่อน
เป็นยัง
what the fuck อาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวระวังนะ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ มีอีก โอเค ร้อย มี ฟิวยิงก่อนเลย เฮ้ย มี ไอ้เหี้ย headshot ก่อน เอ้า ตีดิตัวกู นี่ไง
ยืนยืนดูดูเชิงกัน
เออ อยู่มันนิ่งเฉย ว้าว โอ้ย อะไรอะ
นั่นใคร
กับดักหนูนี่อันตรายอยู่นะ อย่าไปเหยียบนะเพื่อนนะนึกว่าเราแอบวาง collective ไว้ ทางขวาไม่มีอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ขวามันมีแสงมีไฟเหมือนจะเป็นทางไปต่อเพื่อนซ้ายเป็นไง นี่ไง ปีนได้ปะ
น่าจะมีข้างบนแล้วมั้ง
มีให้โหนด้วย แต่ไม่น่าโหนเท่าไหร่ โหนน่าจะตาย นี่ไง มี collective เอ้ย collective จริงด้วย เอ้ย มันอาจจะเป็นทางลงก็ได้นะ เราจะได้ไม่ต้องแบบ เฮ้ย ฟิว มีอะไรให้ออกซ้ายไปก่อนนะ ไอ้พวกนี้เป็นพวกเดียวกับ The Guest ป่าวะ โอเค ได้อยู่นะเพื่อน
ตุ๊กตาบอส
ฮะ
ตุ๊กตาบอส ตุ๊กตาบอสภาคไหนไม่รู้ตัวนี้
ภาคแรก
จำไม่ได้แล้ว
ภาคแรก ภาคแรก ที่ต้องทำก็คือ
วางขันมารุมเรา
<laughs> อันนั้นแหละน่ากลัว ตัวยังใหญ่แค่ทับเราก็ตายแล้ว ต้องโหนแน่เลยเพื่อนต้อง เขาเรียกอะไรนะ สลิงไปอะโดนไป เผื่อโดนคนข้างล่าง
เชือกขาด
ไม่เอา อย่า อย่าพูดเช่นนั้นเลย อันตราย โอ้โห สงสัยจะเป็นน้ำเมาเพื่อนเลย
วันนี้ก็น่าจะสิ้นแล้ว
สำลักน้ำนิดหน่อย
มีที่ให้เขียนอีกแล้วขันอยู่ไหนให้นายทาย
โอ้โห เนียนเกิน ไม่ไหวก็ต้องเปิดไฟอ่ะ ต้องดึงเลยดันไม่ได้ อย่าบอกนะเราต้องปีนหลังเข้าไปอ่ะ พูดจริงปะเนี่ย
กูหลบก่อนเลยกูไม่รู้อะไรทั้งนั้นละ
ไปเนียนๆงั้นได้เลยเหรอ
ตัวกูเนี้ยนะ ภาคหนึ่งบอก
เออ น่าจะ น่าจะพวกเดียวกับ The Guest ภาคหนึ่ง แต่
แค่เปลี่ยนจาก
มันมันดูหิวกระหายน้อยกว่าเยอะเลยอ่ะ มันดูไม่แบบไม่ไล่ล่าเราหรืออาจจะแค่ยังไม่เห็นเราก็ได้
เปลี่ยนมาเป็นกิน candy แทน
เบื่อแล้วอาหารขอน้ำตาลบ้าง เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบเนี้ย อุ้ย ไอเราก็ไม่ได้เอ๊ะ คุณโดนจับ มีสองตัว
อ้าวมันซ้อนนะมันซ้อน
โดนซ้อน โดนซ้อน แสดงว่ามึงต้องยิงทั้งสองตัวเลยเพื่อน โอเค นะตะกี้ใครเฮ้อะ
สัตว์เด็ก
อ๋อเอ้ยมันอ๋อโอเคมันกดเฮ้เรียกได้ด้วยนี่หว่า ไอเราก็กดลองลองปุ๊บเรียกเลย
เดี๋ยวสักพักเรียกตัวใหญ่มา
เขาเรียกอะไรนะอย่างงี้ตีไม่รู้มันเป็นการเล่นของฝรั่งอะ ว้าว เอามาให้หมด มีแค่นี้เหรอ เราเราเดินสำรวจได้ป่าวะไหนก็อยู่คานิวาลแล้ว เฮ้ย
เจอ บอส
The Lady ว่ะ
เอ้ยอะ
เอาดูอะไรอะ
ตัวใหญ่
จับกินเหรอ
ใช่
ห้าวแค่ไหนอะ <laughs> ห้าวแค่ไหนอะตัวแค่นี้ไปเรียกเขาอะ
สาวน้อยตกน้ำบอก
โอ้โหไม่น้อยนะแต่ก็น่าจะใช่อ่ะน่าจะถูกทางแล้วก๊อปยิงได้ไหม ขอใช้ปลาเอาตุ้มโอ้ ปิดฝาให้ด้วยอ่ะ
เลิกดิ้นไปแล้วแสดงว่าถึงที่จำกัด
ไม่อาจจะค้นพบวิธีหายใจในน้ำแล้วก็ได้ก็เลยเลิกดิ้น
ไม่ไปได้
<laughs> เป็นไงบ้างข้างบน
เขาต้องออกไปข้างนอกเลย
โอเคอุตส่าห์อยู่ในที่แบบที่ร่มได้แป๊บเดียว
มีม้าหมุนด้วยแต่เป็นม้าหมุนในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ม้าหมุนในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกูไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะเพื่อนนอกจากหลังหัวมึง <laughs> โอ้โห
เห็นอย่างม้าหมุน
ม้าตัวเบ้อเร่อเลยหมุนเอ้ยหรือมัน เฮ้ยมันขยับได้มันมีล้อ
เราเราต้องสามัคคีกันหน่อยนะเราจะเอาทางไหน
ดึงปะ หรือดันอ๋อตะกี้คือดึงกับดันเหรอ
แต่
อุ้ยเชี่ยเยอะไปไหม
เยอะไปไหนเนี่ยอ้อย
กูว่าต้องวิ่งเพื่อน
สงสัย
อันนี้เยอะไป
เราดูในหัวกู stealth แล้ว
อืม เออลอง stealth ก่อนไหม หรือไม่ก็เรียกมาทีละตัวแต่เรา stealth ดีกว่านะเยอะไปอ่ะเยอะเกินอ่ะเยอะเกินที่จะสู้อ่ะเรียกทีนึงแม่งมาหมดเลยอ่ะไอ้ก้อมตดอ่ะ ว่ากูเดินนั่งหลังได้กลิ่นแปลก
ไม้ลั่น
เสียงโคตรลุ้น ไปแล้วพวกโง่
กูยังนั่งเยอะเลย save ละ
เรียกเรียกเรียกได้เรียกมาได้ปะเฮ้ยอืม
save ละ
ไม่ใช่ว่าพ้นนะมันโล่งแปลกๆไหมตรงนี้มันยังก็ boss fight
ถ้าเป็นเกมแบบพวกโซก็น่าจะลุ้นแบบนั้นได้อยู่
อ๋ออ๋อ ประตูหมาเข้าได้ ตรงนี้มีทางลง
เอ้ย
แป๊บนึงนะ ตรงนี้มีให้หมุนมันคือขีดของอะไรอะ แล้วข้างล่างมีอะไรด้วยอ๋อมันไม่มีฟิวกับต้องมาปีนเชือกฝั่งนี้ก่อน ข้างล่างพอมาดูปุ๊บมันเพิ่งเห็นว่ามันไม่มีฟิว ฟิวอยู่บนนี้เลยเราต้องช่วยกัน หรือต้องให้ก๊อฟยิง
ยิงลูกบอลแตกทีหนึ่ง
เออว่าไปยิงลูกโป่งอาจจะได้ achievement ก็ได้นะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเจอลูกโป่งอยู่หลายอันเลย
ก็จริงนะแบบไปยิงตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วสงสัยต้องเริ่มรอบสองรันสอง
ก๊อฟยิงกันนั้นได้ไหม เออยิงอีกเออสวยได้เรื่องน้ำหนักพอดี โอเค อ๋อแล้วมันเป็นแบบจูนคลื่น
เดี๋ยวลองไปดูที่อื่นก่อนระหว่างที่นายเปิดเพลงอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น
ได้
ก็ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เพิ่งสังเกตว่าพอเรา ขึ้นตรงแล้วมันมีไฟลอง มึงทำอะไรกับไอ้ไฟนั้นได้ปะไอ้ไฟที่มันกระพริบอยู่เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับการกระโดดจับอะไรทำนองนั้นปะเออมันอาจน่ะไฟซ้ายอ่ะ คลื่นมันไม่ตรงมันจะไม่ติดเว้ยอาจจะเป็นแบบกระโดดจับหรืออะไรสักอย่างก็ได้ เฮ้ย กระโดดจับจริงด้วยเว้ย เออสะดุดอะสะดุดอากาศ เฮ้ยหูเกือบเดินรุดหน้าไปแล้วมันน่าจะล่วงสลิงอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ตายใช่ไหมเพื่อน
ตายดิ มันนั่งซึมกลางสายฝนเลย
<laughs>
บางดูการโหนสลิงแบบใหม่
ยังไงสิ
หันหลัง
หันหลังโหน
หันหลัง
เฮีย
นี่มันเมจิกบ็อกซ์เนี่ย
เออ เท่จัดลอง
แต่เลื่อยเปื้อนเลือดนะ
ลองอ่าอ่าดึงรองเท้าเขาออกมาแล้วจักจี้ไหม
ดึงยังไงวะ อ๋อต้องฝั่งโน้นอย่างเดียวอะ
โอ้
ถึงว่าละเลื่อยมีเลือด
เฮ้ยเสียงอะไร กูตาย มีกับดักงี้ด้วยเหรอยิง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  ไอ้สวยมันก็ขึ้นป้ายเตือนแต่แถวว่าเป็นรูปลูกตากูยังจะเดินไปอีก เฮ้ย หาอะไรวัยรุ่นทำเหรียญตกอ่ะ มันมีสองเฟสไว้ก็คือเฟสเนี่ยเฟสมองกับเฟสแบบขึ้นไปเกาหัวไอ้เฟสขึ้นไปเกาหัวเราอาจจะไปได้ก็ได้ ก็ไม่รู้นะว่าว่ามันไม่มีหู <laughs> นึกนึกนึกว่ามันจะมีหูตามปกติ
น่าจะตายได้ละหลังจากไม่ได้ใช้มาได้
เออเกือบลืมแล้วว่ามีปัจจัยบนหลัง นี่ไงหลบ หลบแบบจุกจุก
ต้อง save แหละ
พวกไม่ปลอดภัยที่จะผ่านลุงแกไปอ๋อแต่ปลอดภัยอ๋อมันปิดตาอยู่เพิ่งเห็น ก่อนที่ลุงแกจะเปิดตา อ๋อต้องก้มเหรอทำไมไปไม่ได้วะ อ๋อหรือแป๊บนึง ก็ไม่ใช่นี่ มันเหมือน
ให้ลุงไปตีอ่ะ
ใช่ เยดโด ใครจะคิดอะ เฮ้ย ตีอะไรเฮ้ย
ห้อง save แล้ว
โนมไอ้พวกนี้ยิงโนมเหรอ เอาเอาด้วยเอาด้วยไหนๆเขาก็มีให้ยิงแล้วเออบนซ้ายสุดเป็นผู้หญิงบนขวาสุดเป็นผู้หญิงแล้วก็กลางขวาเป็นผู้หญิง นอกนั้นเป็นโนม นี่ไงเชื่อกู
ดูไวไปหน่อย
<laughs> โอเครู้แล้วอันไหนเป็นผู้หญิงบ้าง แสดงว่าแถวกลางอันหน้าสุดเป็นผู้หญิง Achievement อ่ะ
ใช่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดีดีกว่าไม่ได้
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์
มันรู้สึกว่ามัน complete กว่าได้ achievement
เหมือนจะห้อยโหนลงไปนะ
ใช่ เหมือนจะเป็นทางไปต่อที่กลับมาไม่ได้ด้วย เพราะงั้นอย่าเพิ่งไปก่อนนะหรืออันนี้เป็นทางไปต่อเนี่ย อันนี้มันเหมือนเป็นทางไปต่อเว้ยปะ รู้สึกเหมือนทางนี้เป็นทางไปต่อเลยอะลองโหนนี่หน่อยแล้วกัน
น่าจะใช่
เฮ้ย
อ่ะ
สมแล้วที่เป็นคู่หูที่เล่นโค้ดเรียนมาด้วยกัน
อันนี้คือค่อยๆห้อยลงไป
ใช่
กูเห็นแล้วข้างล่างแล้วเหรอว่าเป็นอะไร
อาจจะมีของให้เราก็ได้ ข้างล่างอะแน่ใจนะว่ามันไม่ไม่ใช่ทางไปต่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเหมือน เอ้ย collective แถมมีตะเกียงของไอ้นี่ด้วย ภาคแรกให้จุดไฟ แต่เหมือนตะเกียงจะกระจกจะไม่แตกนะ เพราะงั้นไม่น่าจะจุดไฟด้วยไฟแช็กได้
ทำไมเหมือนมันจะเชื่อมกับทางนั้นเลย
เออ เหมือนจะใช่ แสดงว่าลงทางไหนก็ได้แน่เลย กดโดดได้นะเพื่อนกลัวแบบ <laughs> ฟิว <laughs> ลาก่อย my friend เงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมัน เฮ้ย เอ้า ฟิว นี่นี่ก๊อฟนะ นี่นี่ไอสิ่งนี้ที่ล่อตาล่อใจกู
ตุกบอส
เออ
เซฟแล้ว
น่าจะใกล้แล้วแหละ รู้สึกว่าใกล้ถึงฉากอันตรายแล้วล่ะ ให้เรากดเนี่ยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว cutscene นี่
ใช่ นายต้องส่งฉันไว้แล้วล่ะ
ไปด้วย ไหนดูสิ โอ้ย นั่งไม่จับนี้ไม่ร่วงเหรอวะ อันตรายนะ โอ้โห ขอให้ไม่มีใครหลุดมาทีเถอะ แบบอยู่เชือกขาดมาโดนเราอะไรเงี้ยไม่เอานะ อืม ไม่เห็นใช่ไหมไอ้พวกตุ๊กตาอย่าเห็นเราด้วย เนี่ยมัน เอ้ยน้องไม่หลุดได้ไงวะ
จับเชือกไว้อยู่
อ๋อ ขอให้รถไฟเนี่ยมันไม่มรณะนะ เพราะว่าไอ้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่ใช่คน แปลว่ามันไม่จำเป็นต้องปลอดภัยก็ได้
เนี่ยจับมือกันแล้วนะ
<laughs> เริ่มเสียวอะดิ
ก็ทะลวงเข้าไปพร้อมกัน
หนึ่ง เฮ้ยไม่มรณะเว้ย มันยังไม่มีนะ ฝั่งนู้นก็ไม่มีเนาะ
ไม่มี
อัดชึบ อ๋อลืมดึง ลืมไปว่าแค่จับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดึงด้วย นี่ไงเปลี่ยนแบบแล้วแต่ยังไม่ได้ตีบอสเลยนะ
กระจกแล้ว แบบเนี้ยจะไม่มีบอสหรอ
แต่กระจกมัน
เฮ้ยกระจกแตก
เออ กระจกมันร้าวนี่
เชื่อมต่อไม่ได้ เปิดดูแป๊บ ก็มาถูกทางด้วยวะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะพวก
ทิ้งเลยของปลอม
นี่ ลองไปอีกสักหน่อยเถอะ
เอ้ยอย่ามายุ่ง
อย่ามายุ่ง อย่างนี้เลยปะ
เออ
นี่ไงเก็บไว้เองกันก็ได้
นะ
ผมขอจบ อี พี นี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ด่านนี้มันยาวมากๆเลย พอถึงฉากแอคชั่นทีนี้ไม่มีรอดกันเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบด้วยนะครับผม ยังไงฝากติดตาม อี พี ที่สี่กันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ